สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มีปืน Taurus ครับอีกหนึ่งรุ่นก็คือ G2C มาพูดคุยกัน จับถือปืนทุกครั้งนะครับ ตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน นิ้วอยู่นอกกรงไก ดึงสไลด์ตรวจเช็คในรังเพลิงว่าไม่มีลูกปืนปลอดภัย ก็จะลงมาพูดคุยกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง จุดเด่นของปืนกระบอกนี้ก็คือเรื่องของมิติตัวปืนที่ค่อนข้างเล็กออกแบบมาเพื่อให้พกได้ตลอดทั้งวันนะครับ ส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยดูแลสวยงามมากๆนะทางด้านขวาของตัวปืนนะครับบนสไลด์เนี่ยก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่น G2C นะใช้ลูกขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็แบนบางมากๆนี่ ศูนย์ที่ให้มากับตัวปืนนะครับเป็นแบบ 3 dot 3 จุดเรียงกัน นะเรียกว่าเล็งได้ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นศูนย์นะครับของตัวปืน นะ ตัวโครงปืนเนี่ยทำจากโพลิเมอร์นะครับ นะ แมกกาซีนนะครับที่ให้มากับตัวปืนเนี่ยให้มานะครับก็คือจำนวน 3 แม็กจำนวน 12 นัดนะครับความจุของแมกกาซีนเรียกว่าเพียงพอนะครับ ในส่วนของแมกกาซีนเนี่ยลิ้นแม็กที่ให้มาก็คือเป็นสีเหลืองนะครับเห็นได้ชัดเจนเมื่อลูกหมด ใส่เข้าไปในตัวปืนนะครับก็จับถือได้เหมาะมือ ในตัวนี้นะครับก็จะมีตัว safety มาให้ นะก็มั่นใจนะครับตอนที่นำพาพกพานะนี่ก็คือเป็นระบบ safe นะครับขึ้นไป นะลดลงมาก็พร้อมยิงนะครับ ทำงานได้อย่างเรียบร้อยดีนะครับนี่คือห้ามไก นะ เป็นปืนที่จับถือได้เหมาะนะครับมันจะมีส่วนเบ้าส่วนโค้งเนี่ยดูแล้วสวยงามนะพอสมควรนะครับ ด้านบนนะครับของตัวปืนเนี่ยก็จะมีระบบที่เตือนนะครับว่ามีลูกบรรจุอยู่หรือไม่ถ้ามีลูกเนี่ยมันจะเผยอขึ้นมานะครับก็ตรวจสอบได้นะครับเวลากลางคืน นี่คือทางด้านขวาของตัวปืน ที่ด้ามนะครับก็จะมีลายนี่เป็นลายกันลื่นนะครับจับถือได้กระชับมือดีนะเป็นแบบ สากๆหน่อยนะครับจับแล้วก็ทำให้มันหนึบมือดีนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของมิติตัวปืนและการถอดประกอบนะครับ ปืนกระบอกนี้มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 3.2 นิ้วเป็นชั้น Compact ความยาวตัวตลอดนะครับอยู่ที่ 6.3 นิ้วความสูงของตัวปืนเนี่ย 5.1 นิ้วแล้วก็ความกว้างเนี่ย 1.2 นะครับน้ำหนักตัวปืนเนี่ย 22 ออนซ์หรือประมาณ 600 กรัม การถอดประกอบเนี่ยเหมือนกับปืนก๊อกนะครับคล้ายๆกันก็คือเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยนะครับทำการดึงสไลด์เคลียร์ปืนให้ปลอดภัย แล้วก็มันจะมีปุ่มล็อกสไลด์นะครับตรงนี้ก็ดันลงนะครับสองข้างนะด้านในก็จะคล้ายๆนะครับกับปืนก๊อกเลย นี่คือด้านในนะครับของตัว G2C มีนิรภัยเข็มแทงชนวนนะครับสปริงแบบ2ชั้นนะการถอดประกอบก็คล้ายๆกันนะครับใส่ให้ตรงรางแล้วก็ดึงกลับไป แค่นี้เองนะครับเป็นปืนที่เรียกว่าถอดประกอบดูแลรักษาง่าย ที่เหลือก็ลองยิงทดสอบนะครับดูเรื่องของความแม่นยำต่างๆว่าจะให้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวจะลองยิงทดสอบนะครับตัวปืน Taurus G2C นะครับกระบอกนี้โดย น้องมิ้งนะครับเป็นผู้ร่วมทดสอบกับเรานะครับทุกๆกระบอกเลยวันนี้เรามีทั้งหมด4กระบอก
เริ่มได้เลยนะ
ยิงได้เลยครับ เยี่ยมเข้าตรงกลางเลยนะครับยอดเยี่ยมนะครับต่อเลยไหวไหม
อันนี้คือยิงต่อได้เลยใช่ไหม
ต่อได้เลยครับใช่ เยี่ยมนะครับ นับหนึ่ง โอ้โหมีความสามารถในการยิงปืนมากเลยนะฮะ นี่คือกลุ่มกระสุนของน้องมิงนะครับนี่เลยฮะ เนี่ย ถือว่ายิงได้เก่งมาก นะครับยิงได้เก่งมากๆเลยอ่ะเป็นการยิงปืนอันนี้หลอกผมไหมเนี่ย
ไม่ได้หลอกค่ะ
ไม่ได้หลอกใช่ไหม <laughs> ทำไมยิงดีจังเลยโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงฮะการยิงปืนต่างกับลูกโม่
ค่ะ
นะยังไงบ้าง
ต่างตอน ตอนเหนี่ยวไกด้วยค่ะตัวลูกโม่จะใช้แรงเยอะกว่า ในการเหนี่ยวมันจะเหมือนล้างใช้แรงค่อนข้างนานนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะใช้แรงตอนสุดท้ายที่กึ๊บ
กึ๊บนิดเดียวก็เลยมันหลุดใช่ไหมฮะหลุดไกล
สุดท้ายอะค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนเหนี่ยว
อ๋อก็คือแตกต่างกันเรื่องของการเหนี่ยวไก
ใช่ค่ะ
ที่เห็นชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ มาลองดูช็อตนะครับปืน Taurus นะไซส์เล็กๆนะครับ G2C นะครับกระบอกนี้1นัด1เป้านะครับเป้าทางด้านซ้ายสุดนะครับเป็นเพจเหล็ก ดูซิว่าจะโดนไหม พร้อมนะครับ ทางซ้ายสุดนะครับเป้าเพจเหล็ก เริ่มยิง ไม่พลาดนะครับ สุดจริงๆนะปืนแม่นยำมากนะครับ มาอีกช็อตนึงนะครับตะกี้ สุดสนามนะครับอันนี้ไกลขึ้นมาอีกนะฮะล้นออกมาข้างนอกเลยนะครับก็เพิ่มระยะไกลขึ้นอีกนะดูนะครับ1นัด1เป้ากับปืน Taurus G2C นะครับกระบอกนี้เล็กๆนะครับมาเข้าเพจนะครับนู่นนะครับไกลๆเลย ด้านหลังเลยครับโอเค พร้อม มา เริ่มยิง ไม่พลาดนะฮะ โอ้โหสุดจัดนะครับอันนี้ต้องเรียกว่าระยะเนี่ยผมยืดออกมาเนี่ยไกลมากๆนะครับเรียกว่าขอบสนามด้านนอกเลยนะก็ยังโดนนะครับต่อไปนะครับยิงทดสอบเรื่องของความแม่นยำนะครับยิงกับเพจเหล็กนะใส่ไป3นัดนะครับจำนวน3เป้านะ1 2 3ระยะประมาณสัก10 เมตรนะครับโดยประมาณ Taurus G2C เล็กๆนะครับกระทัดรัดแบบนี้นะ โอเคครับพร้อมนะครับ
โดน โดน โดน
เรียบร้อยนะครับ G2C นะกระบอกนี้นะครับ3นัด3เป้าไม่พลาดนะครับยิงเพจไกลๆก็แม่นยำนะครับเป็นปืนที่น่าสนใจมากๆนะครับนะเป็นติกเล็กๆนะครับแบบนี้ สุดยอด เยี่ยมนะครับ ระยะประมาณสัก 7-8 เมตร เข้า X เลยนะครับ เข้า X นะครับ9เยี่ยมโอเคปืนปลอดภัยนะครับโอ้โหยิงได้สุดยอดมากๆ โอ้โห ความแม่นยำนะครับ สุดยอดนะฮะได้ จัดไปเลยนะครับนะ2นะครับน่าจะมีร้อยซ้อนรูกันอยู่นะครับอยู่นัดหนึ่งยิงทั้งหมด5นัด ที่วัดสัมภาษณ์นี่นะฮะ Taurus G2C กระบอกนี้
ไกค่อนข้างจะคม แล้วก็ตัวไกเนี่ยอาจจะลากยาวสักนิดนึงแต่พอหลุดเซียปั๊บเนี่ยไกคมมากเป็นปืนที่ดีครับน่าใช้ ราคาไม่แพง
ครับสุดยอดมาก
เกาะกลุ่มกันดีครับ
ต่อไปชุดที่2นะครับที่วัดกับปืน G2C นะกระบอกเดิมครับ Taurus กระบอกนี้ พร้อมแล้วเริ่มยิง เยี่ยมครับ X X ยอดนะครับ8 ยิงจบปืนปลอดภัยนะครับ2นัดแรก X เลยนะครับดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับไป ยอดเยี่ยมมากๆนี่เลย2นัด ก็ยังคงดีอยู่นะครับนี่กลุ่มเนี่ยโอ้โหแน่นๆเลย สุดยอดนะครับ เยี่ยม
ปืนดีครับ
ปืนดี ผู้ยิงเยี่ยม ต่อไปพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับร่วมทดสอบนะครับตัวปืนกระบอกนี้นะครับยิงกับเพจเหล็กเป้ากลางนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง โดนนะครับโอ้โหภายในนัดเดียวเลยนะสุดยอดมากๆปืนแม่นยำมากนะครับ ผู้ยิงก็แม่นนะ ครับผมก็จบลงไปนะครับกับการทดสอบปืน G2C กระบอกนี้นะครับถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจก็ติดต่อที่ร้านปืนเนรมิตนะครับคุณประเวศนะท่านก็ใจดีนะครับให้บริการนะราคาสวัสดิการอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ